ทำไมดูเขาคนนี้ขายง่ายจัง แต่พอเราขายบ้างทำไมถึงถูกปฏิเสธทุกครั้งเลย สงสัยสินค้าตัวนี้มีเจ้าตลาดแล้วล่ะ มีคนขายเยอะแล้วล่ะ เราคงไม่เหมาะ คุณกำลังคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ บางคนหนักกว่านั้น ไปเปลี่ยนการขายมาเป็น10 อย่าง แต่ผลลัพธ์ก็ยังออกมาเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่าฉันคงไม่เหมาะกับอาชีพนี้แล้วล่ะ เลิกไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก่อนที่คุณจะตัดสินว่าคุณเหมาะหรือไม่เหมาะกับอาชีพนี้นะคะ คุณลองมาฟังเรื่องที่พินจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของผู้ชายที่เกษียณอายุคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผู้พันซันเดอร์ เชื่อว่าชื่อนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักเขานะคะ ผู้พันซันเดอร์มันไม่ได้สำคัญที่ว่าเขาคือเศรษฐีเจ้าของ KFC ที่รู้จักกันทั่วโลก แต่คุณรู้เบื้องหลังของเขาไหมว่า กว่าเขาจะมาเป็นเศรษฐีมีชื่อดังก้องโลก เปลี่ยนวิธีการกินของเราแบบเนี้ย เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาเริ่มต้นจากผู้ชายที่เกษียณอายุคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากสูตรไก่ทอดของเขา แล้วก็ไปเคาะตามประตูร้าน เพื่อที่ว่าจะเอาสูตรของตัวเองเนี่ยไปนำเสนอให้ร้าน แล้วก็ขอแบ่งกำไรจากการขายแค่นั้นน่ะมาเป็นของตัวเอง คุณเชื่อไหมว่าเขาถูกปฏิเสธถึง 1,009 ครั้งด้วยกัน 1,009 ครั้งนะคะ เขาถูกปฏิเสธด้วยกัน ผู้ชายคนนี้เขามีอะไรเป็นพิเศษ เขาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เขาไม่ได้มีองค์กร support ไม่มีอะไรที่มาช่วยเหลือเขาเลย แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มี นั่นก็คือความสามารถที่จะรับฟังคำว่าไม่เนี่ยได้ถึง 1,009 ครั้งด้วยกัน แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ เขาสามารถที่จะสื่อสารกับตัวเอง เพื่อจะเดินหน้าต่อไปให้ถึงเป้าหมายของเขา วันนี้เรากลับมาเช็คตัวเองดูว่าเราถูกปฏิเสธกี่ครั้ง บางคน1ครั้งนี่ก็จะเป็นจะตายละ 3 ครั้งนี่ก็ฟูมฟายละ 5 ครั้งปุ๊บนี่โอ้โหโทษไปทั่วเลย แต่ตัวเองไม่เคยโทษ แน่นอนนะว่าการที่คุณจะเข้ามาขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณย่อมเห็นผลลัพธ์จากคน อื่น หรือว่าใครก็แล้วแต่ หรือคนที่ชักชวนคุณก็แล้วแต่ ว่าเขาขายดีนู่นนี่นั่น คุณก็เข้ามา แล้วคาดหวังว่าคุณจะต้องขายได้อย่างเขา ชีวิตคุณจะต้องดีขึ้น ชีวิตคุณจะต้องหมดหนี้หมดสิน คุณจะต้องมีเงินเข้ามาในทุกๆวัน ทุกครั้งที่คุณนำเสนอคุณต้องขายได้เพราะสินค้ามันดี นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือการสร้างความคาดหวังที่ผิดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการขายสินค้าองค์ประกอบของเขาไม่ได้อยู่แค่ผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีก็จริง แต่ถ้าหากว่าคนนำเสนอไม่ดีหรือการสื่อสารของเราเนี่ยไม่ถูกต้อง หรือว่าผู้มุ่งหวังเราเขายังไม่ต้องการ มันก็มีโอกาสที่จะถูกปฏิเสธได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องกลับไปดูก่อนว่าคนที่เขาขายดีๆนั่นน่ะเขา ผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านการถูกปฏิเสธมาตั้งกี่ครั้ง แล้วเขาพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง เขาศึกษาข้อมูลหรือเขาต้องแลกอะไรมาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาขายปุ๊บวันนี้แล้วเขาขายดี เพราะนั้นอย่าสร้างความคาดหวังผิดๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าคุณสร้างความคาดหวังผิดๆนี้ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะย้ายไปขายอะไร คุณก็จะผิดหวังตลอดนะคะ ในวันนี้ถ้าหากว่าเวลาที่คุณเคยใช้ไป แล้วมันไม่ได้สร้างความสุขให้กับชีวิตของคุณ คุณลองเอาเวลาที่เหลือของคุณนะคะ มาสร้างสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ ถ้าหากเราต้องการอะไรใหม่ๆ เราต้องเอาชีวิตเก่าของเราเนี่ยค่ะมาแลกกับชีวิตใหม่ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินตัวเองว่าเหมาะหรือไม่เหมาะ คุณลองทำให้สุด คุณลองทำให้ถึงที่สุด แล้วพัฒนาตัวเองยืนระยะให้ได้ก่อน พินไม่เคยเห็นคนที่เขาแบบ ยืนระยะหรือว่าตั้งใจทำพัฒนาแล้วไม่สำเร็จ มีแต่คนที่ไปมองผลความสำเร็จของคนอื่น แล้วต้องการที่จะมาเป็นของตัวเองสำเร็จภายใน1ครั้ง2ครั้ง โดยมากแล้วไปไม่รอดนะคะ